สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคนค่ะ สวัสดี ปลูกต้นไม้เพิ่มกัน สบายดีตอนสายๆ จ้า วันนี้จะมาปลูกต้นไม้เพิ่ม ซื้อกระถางมาแล้ว อันละ 150 บาท เราจะปลูกต้นนี้ ให้มันได้สี่มุมนะฮะ เกล็ดมังกรเอาลงถังใหญ่ ให้มันได้สี่มุม ตอนนี้อยู่ข้างหน้าสองถังกันเนี่ย ใหญ่แฮงแล้วมันแตก แตกไวอีหลี นี่ที่จริงตอนปลูกบ่ได้หลายปานนี้นะ แล้วก็ปลูกได้ประมาณ 3-4 เดือนแหละ เต็มแล้วเราก็จะมาใส่กระถางนี้ ให้มันเต็มกระถางนี้ไว้ งามอยู่ดิ สวยค่ะ ก่อนอื่นต้องไปขนดินมาก่อนฮะ บรรยากาศข้างหลังก็เป็นสระน้ำเขียวๆ รอเฮ็ดคันสระแล้วก่อน เฮาจั่งสิได้ปลูกต้นมะพร้าวแล้วก็มะม่วง วันนี้บ่ได้เสียบไฟเลยนะ มีขนดินมาใส่ มีฝุ่น ฝุ่นแล้วก็ดิน อาจจะมีรถเข็นแล้วจ้ะ เอาดินผสมปูนเนาะ ปุ๋ยคอก เสร็จแล้วก็จะปลูก ปุ๋ยคอก เวลามันสิเค็มติ งามคือเก่าละ ต้นนี้มันปลูกง่ายนะ ใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วย จะได้แบบว่า จะได้โตเร็วๆ เฮ็ดคนเดียวยอคนเดียวก็เลยต้องเอาถังมาตั้งไว้ตรงนี้เลย จะเอาดินมาใส่ เพราะยอผู้เดียวมันหนัก ยอขึ้นบ่ได้ เอาปุ๋ยมาใส่ก่อนเด้อ ต้องใส่ปุ๋ยด้วย นี่ แต่ว่ากระทะพลาสติกมันแตกไปแล้ว พลาสติกบ่ทน โอ้ย สวยนะคะ เอาปุ๋ยคอกโรยหน้า สวยค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งกระถาง ซื้อมาสองกระถาง จะไปปลูกฝั่งโน้นก่อน เติมดินต้นดอกไม้ก่อนพี่น้อง ต้องเติมให้มันเต็มเนาะ มันจังสิแบบว่า มันจังสิงาม เก็บมาก่อน เปลี่ยนกระถางอีกเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ FC ฝากมาให้นะคะ มันฝากมาให้ตอนนั้นปลูกใหญ่เบิดแล้ว นางสิไปหากระถางมาขยายว่ามันแตกไว มีแต่ไม้ฟอกอากาศทั้งนั้นเลย ตอนปลูกปลูกต้นเดียวเด้ FC ฝากมาให้เมื่อกี้นี่ เต็มกระถางเบิดแล้วค่ะ กระบองเพชร อันนี้เป็นต้นภาษาลาวเศรษฐีอ่ะ สิเอากระถาง ซื้อกระถางใหญ่มาเปลี่ยนมันก่อน มันเริ่มใหญ่แล้ว หรือว่าจะขยายออกอีก แล้วเราก็ได้อันนี้มาสองต้น แหวน แหวนหรือต้นดอกไม้กันเนี่ย ได้ต้นมะลิมาสองต้น สิปลูกใส่ดีเด้ เพราะว่ามันก็สิหอมคือกันกับต้นดอกแก้ว เอามาปลูกไว้สองต้น แต่บางทีก็มะลิหอมแฮง ซื้อมาสองกระถาง กระถางละ 70 บาท เสร็จเรียบร้อย แต่มันได้แล้วดอก สิไปหาซื้อถังกระถางในบ้านนี่มีอยู่กระถางน้อย กระถางละ 20 บาท เอามาขยายต้นไอ้ เกิดไปต้นยังวะ ต้นกระบองเพชรมันแตกไว อันนี้แหละค่ะ คือเกล็ดมังกรที่นางปลูกแล้วพี่น้อง งามบ่ ซื้อกระถางมาเพิ่มสองกระถางให้มันได้สี่ด้าน สิได้งาม ย้ายโต๊ะมาไว้พี้คือเก่า เพราะว่าฝั่งนี้ก็แบบว่ายามจังซี่นางก็มานอนเล่นแล้วมันเย็นนะนะ เห็นเด้ ตอนนี้ 11 โมงมันก็สิฮ่ม มันก็สิเย็นจังซี่ เพราะมันก็อยู่แคมสระพร้อมอะเนาะ เฮาก็เลยย้ายโต๊ะไว้หน้าบ้านคือเก่า เพราะหลังคานี่ก็บ่ได้มุง แต่มันก็ฮ่มตลอดพี่น้อง เลย 11 โมงไปก็ฮ่ม แล้วก็สามารถนอนได้ เอาสาดมาปูนอนนี่เย็นเย็น ตรงนี้มันเพราะมันเป็นทางลมเนาะ มันโล่งเบิด โล่งเบิดลม ปลูกต้นไม้เพิ่ม ใส่ปุ๋ยเพิ่มนี่พี่น้อง เพิ่มดินให้มัน นี่ ใหญ่ไว หากะปลูกบ่กี่เดือนเอง โตเร็วมาก เดี๋ยวมันเป็นสีนี้แล้ว บัดเฮาเอาสีมาทาเฮือน เฮาจั่งมาทาเพิ่ม ให้มันแจ่มๆ สวยๆ นางเพิ่มดินแล้วก็ได้ดอกมะลิมาสองต้น เพิ่มดินใส่ฝุ่นใส่ฝุ่นให้มัน กระบองเพชรแต่มันแตกไว กระถางนี่มันก็กระถางเก่าแต่โดนแล้ว สิเอามาขยายใหม่ แตกออก แตกไวๆ เห็นบ่ แตกกระปุตตะเปาะอยู่ ไวขนาด อันนี้ก็คือสิแม่นลิ้นมังกร เกล็ดมังกร อันนี้ก็อาจจะเรียกเอิ้นลิ้นมังกรเนี่ยเนาะ นี่ ใส่ฝุ่น เราจะสิหดน้ำนะ แตกหลายไว แตกไว อันนั้นก็แตกไว ไปหาทางมาขยายกัน ได้ต้นมะลิมานะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเพิ่ม แตกไวอะ สิขยายออก ขยายออก คือก็ขยาย ส่วนตัวนี้ก็ใหญ่แล้ว โตแล้วจ้า เต็มพุ่ม เป็นได้ได้สี่มุม ปลูกแล้วจั่งสิกวาดพื้น ปลูกแล้วจั่งสิกวาด นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สระน้ำก็สีเขียวๆ ต้นดอกแก้วก็ใหญ่แล้ว ใหญ่ไวๆ ที่จริงปลูกปีที่แล้ว ปลูกต้นมันส่ำกิ่งมันนี่แหละ ใหญ่แล้ว ใหญ่เบิดสุดต้นแล้ว ต้นอันนั้นกะ อีกปี 2 ปีนี่ห่วย เป็นฮ่มเลยนี่ เพราะต้นดอกแก้วมันสูงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง 2-3 เมตรพอแล้วก็เป็นฮ่ม ออกดอกตลอดปีแล้วก็ส่งกลิ่นหอมโหยหวนเลยนะคะ นี่ ดอกเพิ่นหอม หมากเพิ่นก็ออกเต็มอยู่ แก้วพวงมณี อันนั้นก็คือต้นหยัง ไทรเกาหลี ใบมันคือออกสีกูดๆ ใส่ฝุ่นหลายโพดปะ อันนี้ก็กำลังงามนะคะ น้ำก็สีเขียว พี่น้องขา พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้ต่อก่อน มื้อนี้ว่าง มื้ออื่นก็สิไปงาน ไปเล่นนำพวกเจ๊ตุ้ยก่อน ไปหาถ่ายของถ่ายคลิปนำหมู่ก่อน มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น อาจจะได้ไปพุ้นเนาะ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น มื้อฮือก็เป็นมื้อบุญ ไปหาถ่ายคงถ่ายคลิป อันนี้ก็อยู่แต่ในบ้านงอกๆแงกๆเนาะ ดูแสงมัน ปานนั้นยังปลูกต้นไม้บ่แล้วอยู่ บางทีก็มีงานนั่นงานนี่แล่นซ้ายแล่นขวาเนาะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีเด้อ